ทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับมาเลยค่ะพี่อิมค่ะพี่อิมรับจ้า
เอ้า ป๊อด
พี่อิมจ้าพี่อิมจ้า
พี่อิมเตรียมแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่อิมเตรียมแซะเลยแซะแล้วโยนลูกเข้าบ้านหลังคาเขียวจ้า
มาเร็ว
ทุเรียนทอดไปบ้านหลังคาสีฟ้าๆนะคะ พี่อิมแซะแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้น้องหน่อยนะพี่อิม
มาแซะแล้วดันหนึ่งเข้ามาเลยนะครับ
แซะเลยแซะเลยคุณโอเคเรียบร้อยไปต่อจ้า
แซะแล้วดันหนึ่งมาเลย โอเคไปกันต่อเลย
ไปกันต่อไปกันต่อ
อ่ะอุ้ยสวยมาก
โอ้ยลูกสวยมากทุเรียนลูกสวย
สวยมาก
รวยรวยรวย
3 กิโล 3 ครับ
เท่าไหร่นะจ๊ะ
3 โล 3
3 โล 3พารา
1023ค่ะ
1023เอาไป990พอค่ะ
อุ้ย 990หรอ
990คุณก้อยรับค่ะ
อุ้ยคุณก้อยครับคุณก้อยเตรียมแซะมาเลยครับคุณก้อย
คุณก้อยเตรียมแซะเลยรบกวนคุณลูกค้าฟังพาราให้ดีก่อนพิมพ์นะจ๊ะ
แซะ
ไป
แซะมาเลยนะครับแซะ
แซะมาเลย ว่าอาบน้ำยังลูก
เอาแล้วจ้า
โอเค ดีมากน่ารัก
100 วันพันปีไม่ถามมาถามตอนออกร้านทีเดียว
โอเคเรียบร้อยไปต่อ วันละ3 รอบท่องไว้ลูก ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยวันละ3 รอบ
เนี่ยทั้งวันไม่เคยถามเราออกไลฟ์เพื่อถามตลอด
เก่งอ่ะ
ไปค่ะต่อไป
3 โล 1 3 โล 1
3 โล 1ค่ะคุณแม่
967 ค่ะ
อุ้ย 967
967 967เอาไป900
อุ้ย
900รับพิมพ์รับมาเลยค่ะ
โอ้โห รถเยอะแท้
ลูกสวยด้วย900นะคะ พี่หนิงค่ะพี่หนิงนะจ๊ะพี่หนิงเตรียม capture
900 นะ พี่หนิงครับพี่หนิง พี่หนิงเตรียมแครบเจอ
ลูกสวยมากหมุนให้เขาดู ไม่ต้อง โอ้ย นี่ลูกสวยมากเป็นทุเรียนสมบูรณ์นะคะ5 ภูช่ำๆพี่หนิง
สมบูรณ์ครับอุดมสมบูรณ์นะ พี่หนิงแซะมาเลย
แซะแล้วก็ ดันหนึ่งขึ้นมานะคะให้รู้ว่า
แซะแล้วดันหนึ่งมาเลยนะครับแซะ
แซะอย่าลืมเข้าบ้านหลังคาเขียวกันนะคะคุณแม่คุณพ่อคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณยาย คุณหนิงมานะคุณหนิงแซะมา
แซะหรือยัง คุณหนิงครับคุณหนิงแซะมาเลยแซะแล้วไปบ้านหลังคาเขียวเลยนะคร
คุณหนิงจ๋ามาเลยจ้าโอัเคเรียบร้อยไปต่อจ้า
บ ไปกันต่อ
ของานไวพ่อค้าเร็วๆหน่อยจ้า
ได้เลยได้เลย แซะให้มาเร็วๆหน่อย
ข้าวก็พาไปเลี้ยงแล้วกาแฟก็กินแล้ว
3โลครึ่งครับ3 โลครึ่ง
ให้ทำงานให้มันคุ้มบ้าง
1079 ค่ะ
1079ครับเอาไปเท่าไหร่
1050ค่ะแม
อุ้ย
่
1050เลยเหรอ
1050ค่ะแซะแล้วโยนเลยแม่คุณพลอยค่ะพี่พลอยรับค่ะ
คุ้มนะ คุ้ม อุ้ยคุณพลอย อุ้ยพี่พลอยคุ้มพี่ไม่ต้องคิดเยอะเลยจริง
พี่พลอยมาเลยจ้ะคุณพี่พลอยคนสวยรวยทรัพย์ แซะมาเลยแม่แซะมาเลย
แซะมาเลยครับแซะมาเลยแซะแล้วดันหนึ่งมาเลยครับแซะแล้วดันหนึ่งมาเลยนี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปบ้านหลังคาเขียวนะพี่
แซะแล้วดันหนึ่งมาเลยนะแม่นะแซะแซะแซะ
แซะมา
พ่อค้าขายเก่งเวอร์ ช่ำพี่พอเอาโอเคไปต่อเลยจ้า
มาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาไปลูกเดียวพอ
โอ้ยลูกนี้สวยมาก
อุ้ยลูกนี้สวยมาก
กลมมาก
3 โล 3 ครับ
โอ้ยน่ารักมาก
1023
1023เอาไป1000ครับ
1000ค่ะแม่รับพิมพ์รับเลย1000จ้ะแม่
มารับพิมพ์รับมาเลย
พี่นุชค่ะนุชทอทหารพี่นุชนุชนุชสะกดด้วยทอทหารนะคะ
พี่อะไรนะครับ โอเคพี่นุชครับ พี่นุชทอทหารนะครับพี่นุช พี่นุช
เตรียม
แซะแล้วดันหนึ่งมาเลยครับ
แซบและดันหนึ่งมาเลยจ้าคุณแม่นุชจ๋า
แม่นุชนะครับแม่นุช
อย่าลืมโยนรูปไปบ้านหลังคาสีเขียวๆนะคะไปเลยค่ะ
แม่นุชแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
อย่าลืมไปถวายปัจจัยที่บ้านหลังคาเขียวนะโอเคเรียบร้อยจ้าไปต่อเลยจ้า
โอเคเรียบร้อยไปต่อเลยครับมา
น่ารักโอ้ยขายเก่งขายเก่ง
สองลูกได้ไหมสองลูกได้ไหม
สองลูกได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ผมว่ามันต้องอุ้ย
ทำไมที่เราขายไม่เป็นแบบ
ไปเลยค่ะโอ้ยอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้เลยจ้าอุ้ยสวยเหมือนเมียคนขายเลยสองลูกนี้
ดูดิ นิ่งๆ7.4 กิโลครับ
7.4 โล
2171 ค่ะ
ค่ะ
2171ครับ
2171รบกวนแค่2100พอค่ะ
เฮ้ย เอาด
พี่นุ้ยรับค่ะพี่นุ้ยนะคะนุ้ยตำนานวินเทจนะจ๊ะแม่ไป
ี อุ้ย เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ก็เนี่ยเขาขึ้น
เอาเหรอ
หล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะมันมีชื่อให้อ่าน พี่นุ้ยตำนานวินเทจค่ะ
พี่นุ้ยตำนานวินเทจนะคะพี่นุ้ยตำนานวินเทจ
เตรียมแซะแซะแล้วดันหนึ่งขึ้นมานะพี่นุ้ยนะ พี่นุ้ยแซะแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้หนูหน่อยแม่แม่นุ้ยเร็ว
เนื้อคูมาแบบ
คุณแม่นุ้ยดันหนึ่งขึ้นมานะจ๊ะคุณแม่
คุณแม่นุ้ยแซะแล้วดันหนึ่งมาเลยนะครับคุณแม่โอเค
โอเคเรียบร้อยไปต่อจ้าสองลูกมาก่อนเลยจ้าสองลูกจากคุณพ่อค้าจ๋า
ได้เลยครับนี่อุ้ยแล้วดูนะ
อุ้ย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เริ่มช่างทุเรียนเก่ง
แน่นอน6.4 โล
วางก็นิ่ม
ครับ
ฮะ
6.4 โล
6 โล 4 1891 ค่ะ
วางทุเรียนนี่เข็มไม่กระดิกหรอกพ่อค้า
เท่าไหร่นะครับ
1891 ค่ะ
1891
1891เอาไป1850 ค่ะ
อุ้ย 1850
แต่เว ลาแม่ค้าวางอ่ะสองรอบ
สินบึกบึน
อะไรมันกงตะกิดโอ้
อ่างข้าวหมูทำไม
แยงแล้วแต่
1850
1850ครับ
พาราพร้อมเดินทางจากคุณพี่กระแตไม่มีเก็บเพิ่มไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น เนี่ยโทรไปเบอร์นี้แล้วเนี่ยโอ้ยวุ่นวายไม่รู้ใครไม่รู้
ไม่มีครับ
มาเลยค่ะมีค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอเขาแป๊บนึง
ไม่หมายถึงว่าไม่มีเพิ่มแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะพร้อมเดินทางนะจ๊ะ
ไม่มีเดินทางเพิ่มแล้ว ใช่ครับแล้ววันนี้บอกทุเรียนน้อยนะทุเรียนน้อยพี่สองลูกนี้ผมว่าต้องมีคนรับแหละจริงสองลูกนี้สวยมาก
ไปเลย สวยสวยสวย รับพิมพ์รับมาก่อนเลยจ้ะแม
สองลูกนี้สวยมากจริงๆ
่
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ1850เท่าอัน
ไป1850นะแม่รับค่ะชื่อพี่อะไรใส่ชื่อให้นิดนึง
ใส่ชื่อมาให้ผมด้วยนะ
พี่ใส่ชื่อให้นิดนึงเดี๋ยวขอชื่อก่อนที่พี่บอกว่ารับค่ะพิมพ์ชื่อให้หนูหน่อยนะแม่นะ
ใช่
ไปเลยแม่รับพิมพ์ชื่อให้หนูหน่อย โอ้สกปรกเลอะเทอะกันเช็ดพวกแก ทีหลังไม่ต้องเอาอะไรมากินตรงนี้กันนะ เอา รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะสองลูกนี้คุ้มมากมันคุ้มยังไงเพราะว่าเราส่งไปนะครับ ค่าเดินทางแค่กล่องเดียวเท่านั้นไม่คิดเพิ่มแล้ว
พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เหรอคะคุณพี่ พิมพ์ภาษาไทยมาจ้าคุณแม่
พี่ธนา
อันนี้ก็ชื่อพี่อะไรเนี่ยคนนี้อ่ะไป
พี่ธนา
อันนี้ให้เขาคนนี้ไป
มา
ปักหมุดแล้ว พี่ธนาใช่ไหมคะพี่เมย์เขาชื่อพี่เมย์
พี่เมย์พี่เมย์
เอาเขียนธนาไปแล้ว
รบกวนนิดนึงนะคะพี่เมย์เพราะว่าแอดมินเราก็ฉลาดน้อยหมายถึงตัวดิฉันนะคะดิฉันอ่านไม่ออก
พี่เมย์แชะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่เมย์แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะ
วันนี้รับบทแอดมินหลังบ้านนะคะ พี่เมย์แซะแล้วกดหนึ่งให้หนูหน่อยนะพี่เมย์
พี่เมย์แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่เมย์แซะแล้วกดหนึ่งมาเลย
คุณเมย์แซะแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะ
อะไรนะครับโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะ
โอเคเรียบร้อยแล้วโยนรูปเข้าบ้านหลังคาเขียวได้เลยนะพี่เมย์สุดสวย
นี่
นี่อุ้ย
ดูสวยมากอุ้ยสวยเอาไปลูกเดียวพอ
เขียวไม่รู้ว่าเสื้อกับ อันนี้ใครเขียวกว่ากัน
3 โล 1ครับ
เท่าไหร่นะคะ
3 โล 1967 จ้า
3 โล 1 อุ้ย 967ครับ
เอาไป900
เอาไป900ครับ900
เอาไป
คุ้มมาก
900พอค่ะ คุณพี่อ้อค่ะ
พี่อ้อแชะมาเลยพี่อ้อแชะมาครับพี่อ้อแชะมา
พี่อ้อแชะเลยแชะแชะมงตะลุงตุมมง มงแชะมงแชะแชะมงตะลุงตุมมง มง
เอา
support กันดีเหลือเกิน
แล้วก็หนึ่งโอเคเรียบร้อยไปต่อเลยจ้า
นี่เอาลูกนี้ไปเลยอุ้ย
ไม่เคยได้ยินเหรอผัวหาบเมียคอน
3 โล 2ครับ
เท่าไหร่นะคะ
3 โล 2
2 995 ค่ะ
3 โล 2
995เอาไป 950
9ถูกต้อง950นะคะแม่
เพราะว่าลูกนี้สวยมากจริงๆ
พี่นกรับค่ะ
คุณนกครับคุณนก
พี่นกค่ะคุณมีนามีตังอะค่ะไปเตรียมแคปเจอ
ครับเจอมาเลยครับคุณนกครับเจอมาเลย
แซะมาเลยแซะมาเลย
พนักงานหิวนะ พนักงานหิว
อะไร อยู่ลำกินทั้งวันเลยอ้วนอะ โอ้
แซะมาเลยครับคุณนกนะฮะ
มาแล้วค่ะไปต่อจ้า
โอเค ขอ2ลูกนะครับ
2 ลูก
เถียงไม่ได้หรอกตัดขาหัก
เอาไป มีใครรับไหมเนี่ย ใหญ่อ่ะ2ลูกนี้คุ้มเลยอ่ะ
ขอภาษาเขมรครับน้องฟอร์ด
โมนบัตร7 โลมวยปีใบบุญรำประมวยปีใบ7 โลครึ่งครับประใบกิโล ประใบกิโลกนาล
2199
2199เอาไป2150ค่ะ
โยโตมาเปื้อนปีเปื้อน50 บาท โยโตปีเปื้อน50 บาท
2150ค่ะ
อาราโยก็ เซชมอโดยพิมพ์รับหมดเลยด้วยบัตร
2150จ้ะแม่
2150นะครับ2150 รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
รับพิมพ์รับมาเลย 2150นะแม่นะ
คุ้มนะคุ้มนะ พูดเลยคุ้มเลย2ลูกนี้
2150
ใช่แล้วใหญ่มาก2150นะครับ 2150มีไหม
ไป รับพิมพ์รับมาเลยใครที่ให้พูดภาษาเขมรแล้วก็เตรียมตัวเอฟด้วยนะ
ใคร
ใครอีกอะ เหมือนงงไม่รู้จัก
มีไหมมีไหม มีไหมอุ้ยบอกว่าต้องมีแหละคุ้มนะสองลูกเนี้ยคุ้มเลย
2150นะแม่นะรับพิมพ์รับมาเลย
2150พี่2150ครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะฮะ
2150
2150ครับผม
ถูกต้อง
อ้าว คอยดูว่า
พวกมึงก็จะให้พูดภาษานั้นภาษานี้เนี่ยกูให้ F รหัสเนี้ยมึงก็ไม่ F กัน
พูดภาษาผับ
พวกมึงก็ไม่ตื่นกันอีก
พูดภาษาพม่าได้ด้วย
พาราใช่ถูกต้องค่ะ
มี
2150คือพาราค่ะ
อ๋อใช่ใช่
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
พร้อมเดินทางนะคะสองลูกสวยๆฉ่ำๆ
มีไหมมีไหมผมว่ามีแหละ
พร้อมเดินทางนะคะใครที่รับได้กับพาราที่2150พิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นมาเลยจ้า
มีไหมมีไหมถ้าไม่มีผมเอาลูกเดียวไป
รับพิมพ์รับและตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
เอาไปลูกหนึ่งพอ
อ่ะลูกหนึ่งโอเค
4 โลครับ
ไป
1219ค่ะ
ได้รับแล้วค่ะลูกสวยมากขอบคุณนะคะเท่าไหร่นะ
เอาไป 1200พอ
ราคาพาราเท่าไหร่
1219ค่ะ
เอาไป1200
1200ค่ะ1200
มา1200พี่รับพิมพ์รับ
รับพิมพ์รับเลยลูกแบบแตงโมเลยแม่ 1200
รับพิมพ์รับมาเลยนะฮะรับพิมพ์รับมาเลย
ถูกต้อง1200ค่ะพี่นิ่มค่ะ
อุ้ย อุ้ยคุ้มคุ้ม
พี่นิ่มคนสวยรับไปแล
ลูกนี้คมมาก
้ว แหมเอาลูกสวยกันซะด้วยเอาไป
นั่นแหละแต่มันก็สวยหมดนะ
พี่นิ่มพี่นิ่มแคบแล้วดันหนึ่งขึ้นมาเลย
พี่นิ่มแคปแล้วดันเอ้ยแชะแล้วดันหนึ่งมาเลยนะครับ
แซะแล้วดันหนึ่งมาเลยแซะแล้วดันหนึ่ง
แชะแล้วดันหนึ่งมาเลยเสียงฟอร์ดเบาเหรอครับ
ไม่เบาหรอกเอาแค่นี้แหละไมค์มันเสียบไม่ได้
<laughs>
โอเคไปต่อค่ะ
ไปต่อครับไปต่อ
อย่าไปเรื่องมากกันอันนู้นอันนี้อันนั้นกันวุ่นวายไปหมด
มาลูกนี้เด้อ <laughs> ดังพอยัง3 โล 9พี่ 3 โล 9
3 โล 9
3 โล 9 1191 ค่ะ
1191นะครับ 1191เอาไปเท่าไหร่ดี
1191 ครับ 1150 ค่ะ
เอาไป1150นะครับ1150นะ
1150ไปเลยแม่
1150ไปเลยครับ1150ไปเลย
1150ค่ะ
มาขึ้นแล้ว
ใช่ปะ
อย่าง1150ค่ะ
1150นะครับ1150นะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
ได้รับแล้วค่ะภูเยอะมากลูกใหญ่ไม่เสียใจที่ F โอเคค่ะ
1150 ฮะ
เป็นหมอนทองเนื้อหนึ่งเกรดพรีเมียมนะคะเราคัดเนื้อคัดเกรดให้แล้วนะ
ใช่ คัดเนื้อคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลูกสวยทุกโรคไม่ต้องกลัวภูฉ่ำ F ทุเรียนแพรรี่ไม่ต้องกลัวขอแค่ทำตามคำแนะนำได้กินทุเรียนสวยงามแน่นอน
จริง ถูกต้องครับ
1150รับพิมพ์รับมาเลยค่ะ
1150รับพิมพ์รับมาเลยนะจ๊ะรับพิมพ์รับมาเลย
รับพิมพ์รับและตามด้วย พี่ดาค่ะ
พี่ดาเตรียมแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่ดาเตรียมแซะหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่ดาไป พี่ดาเต็มแสะเลย
มาหรือยังเอ่ยมาหรือยังเอ่
ไปไปไป
ย
พี่ดาแซะแล้วดันหนึ่งขึ้นมาหน่อยนะ
แซะแล้วดันหนึ่งมาเลยนะฮะโอเค
โอเคเรียบร้อยไปต่อจ้า
ไปต่อเลย
โยนรูปเข้าบ้านหลังคาสีเขียวๆได้เลย
ดูดิ สวยมาก อ่ะ
เดี๋ยวหมากัดลูก
3 กิโล 4ครับ
ฮะ
กิโล4 1051ค่ะ
1051 นะครับ
1051เอาไป 1000
อุ้ยเอาไป1000พอพารานี้1000นะฮะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
สื่อเล่น
ชื่อเล่น มาอุ้ยสวยมากเลยดูดิ
ลืมเลยอ่ะ
ฮะ
มาเลย
ลืมเลย
ขึ้นมา
สวย
ยังเอาคนอื่น
โอเค
1000ค่ะ รับค่ะพิมพ์ชื่อเล่นมาด้วยพี่ลุงค่ะ
พี่รุ้งครับพี่รุ้ง
ให้พี่ลุงนะคะ
พี่รุ้งแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคะพี่รุ้งนะ
พี่ลุงค่ะ
พี่รุ้งแซะแล้วกดหนึ่งมาเลย
ใช่เป็นหมอนทองคัดเกรดนะคะฉะนั้นลูกจะสวยภูจะใหญ
ผู้เยอะมากเขาบอกว่าผู้เยอะมากเอาเหรูอ
่ ภ พี่หลงแซะแล้วก็ดันหนึ่งขึ้นมานะคะเข้าบ้านหลังคาสีเขียวได้เลย
ผู้ แซะแล้วกดหนึ่งมาเลย
โอเคไปต่อจ้า
ไปต่อครับมา อุ้ยแข่งที่สองแล้วอุ้ยสวยมากเลย
นี่ หมุน นี่เอโอเคมา
3 กิโล 6ครับ
3 กิโล 6
1107ค่ะ
1107เอาไป1050 พอ
เอาไป 1050พอโอ้โห1050
1050ค่ะรับพิมพ์รับมาเลยพี่หวานค่ะ
โอ้โหลดเยอะมากอุ้ยพี่หวานครับคุณหวานคุณหวานเตรียมแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับคุณหวานนะ
พี่หวานพี่หวานเตรียมแซะเลยจ้าพี่หวานจ๋า
พี่หวานแซะมาเลยครับพี่หวานแซะมาเลย
พี่เจิญรอรหัสต่อไป
มาเลยนะฮะมาเลยคุณหวาน
เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงชาร์จไหมอยู่ไหน
คุณหวาน คุณหวานนะ
พี่หวานแซะเลย
พี่หวานแซะมาเลยนะครับพี่หวานนะ
แซะแล้วดันหนึ่งขึ้นมาให้หน่อย
ไปต่อบ้านเขียวบ้านหลังคาเขียวใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่โอ ค่ะโอเคแล้วแหละไปไปไป
โอเคมา อุ้ย
อย่าลืมเข้าบ้านหลังคาเขียวนะพี่หวานไม่เป็นไรพี่หวานแคปไว้แล้วเข้าบ้านหลังคาเขียวได้เลย
3 โล 4ครับ
3 กิโล 4
1051ค่ะ
1051เอาไป อุ้ย
999
999ทุกคนไม่ถึงหนึ่งใบเทา
999 พอ
มีทอนหนึ่งใบเทามีทอน
999รับพิมพ์รับจากคุณแม่ 999พี่เจินค่ะพี่เจิ
นั่น คุ้มอ่ะ น่าคุณเจินอย่างคุ้มเลยดิ
น
พี่เจินพี่ ดูอ่ะแกลดให้เยอะมากเลยนะหนึ่งใบเทามีทอนอ่ะคิดดู
พี่เจินพี่เจิน
ฉันก็ใส่ใจมันก็
แซะและดันหนึ่งมานะคะ
จริง แซะแล้วดันหนึ่งมาเลยนะครับพี่เจินพี่เจิน
คุณเจิญแซะหรือยังจ้าโอเคไปต่อจ้า
พี่เจินโอเค มา อุ้ย5 ภูอีกแล้วพี่เอ้ย
สวยๆเนาะ
มา
ใครอยากได้2ลูกแจ้งได้นะ
3 โลครึ่งครับ
3 โลครึ่ง
1079จ้า
1079เอาไป1050 ค่ะ
1079 อุ้ย 1050พี่คุ้มคุ้มมาก
1050พี่แนนค่ะ
คุณแนนคุณแนนเฮ้ยพี่แนนนี่มาทุกวันเลยเนี่ยพี่แนนน่ารักมากเลยนะ
เด็กพี่ก้าเขาไง
เออ พี่แนนมาทุกวันเลยนะนี่
พี่แนนมา
อ่ะ ต่อไปผมให้ 2 ลูก
พี่แน นแซะแล้วดันหนึ่งขึ้นมานะแซะก่อนแซะแล้วดันหนึ่งเลย
พี่แนนมาแล้วพี่แนน
ปันเลย
โอเคเรียบร้อย
ปันโดนเชือดป่วยก็
อ่ะนี่พี่เห็นไหมอันนี้ก็5 ภูอันนี้ก็5 ภู
5 ภูสวยๆ
มา6 โลครึ่งครับ
6 กิโลครึ่ง
1919 ค่ะ
1919เอาไป1900ครับโอ้โห
1900ค่ะ
อุ้ยพี่2ลูกนี้คุ้มจริงบอกเลย
1900ค่ะ
คุ้มมาก1900รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
1900
1900 ครับ
สองลูกนี้คุ้มมากถ้าใครมีงบเอาไปเลยเพราะว่าสองลูกใหญ่มาก
ใช่คุ้มจริง ใหญ่มากแบบ
ใหญ่สวยภูเยอะ
คือสั่งรอบนี้จบเลยอ่ะ
เนี่ยใช่สองลูกแบบกินทีเดียวใครมีครอบครัวหลายคนหลายอะไรพี่แป้งค่ะ
ใช่ 1900คุณแป้งครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนพี่จริงๆรับประกันความพรีเมียม
เดี๋ยวหอมก่อนมาหอมทีนึงป้าหอมทีเดียว ป้าหอมทีนึง หอมที ไปได้ ไปเลย
มายังเอ่ย คุณแป้งนะครับแป้งคุณแป้ง
พี่แป้งแซะแล้วก็ดันหนึ่งขึ้นมานะคะ
พี่แป้งมายัง
ฮะ เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้นี่ไปซื้อตัวไอ้ตัวน้ำยาลบเคมีมาแต่ดีมันจิ้มเป็นจุดเล็ก
อะไรอ่ะ
3 จุด
ดีไม่แจกลายเซ็นด้วย
มันไปเจิมไอ้นี่
อ๋อ
มอลลี่
ดีไม่แจกลายเซ็นด้วย
เจอมอลลี่
เจอมอลลี่แล้วเจิมตัวใหญ่ซะด้วยนะไปไหนแล้วเนี่ยแม่วันเหลือทน
ลายเซ็นผลงาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอเค
ไปต่อค่ะ
เอาให้หนึ่งลูกงามๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อซื้อให้เลยเอาซื้อให้ลูกเลยลูกอยากเล่นแล้วตัวนั้น
ตัวละเท่าไหร่
60,000เอา45,000พอ45,000
ต่อ45,000
3 โล 3ครับ3 โล 3
ขอ 2ลูกได้ค่ะเดี๋ยวรหัสต่อไป
1023 ค่ะ
1023เอาไป1 โอเคอุ้ย
เอา 950 พอ
เอาดี
950 เอา 950 พอ
ดีมันเจ็บมันไม่ว่าด้วย
จริงปะเนี่ย
950ค่ะแม่
โอ้โห
แม่ขอแค่950พอค่ะพี่หนิงค่ะ
โอ้โห
ต่อเลย50ได้ไหม
950 ค่ะ
อ่ะ 950ครับ950มาแล้ว950นะฮะคุณหนิงใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณหนิงครับคุณหนิง
พี่หนิง
คุณหนิงแซะมาเลยนะครับคุณหนิงนะ
แซะและดันหนึ่งขึ้นมาขอสองลูกสวยๆให้ลูกค้าหน่อย
เอา
โอเคสองลูกสวยๆ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ สองลูกสวยๆให้ลูกค้าหน่อย
คิดว่ามาแล้ว
สองลูกสวยๆฟังสิหูน่ะ
อ๋อ ไม่ก็คิดว่าเขาแซะแล้วคิดว่าจะเอาลงแล้วเขาก็เลยแบบ
ลูกค้าเขาขอสองลูกสวยๆ
อุ้ยขอโทษค่ะ
เอาสวยเหมือนแฟนตัวเองอ่ะ
หายากอยู่นะ
<laughs>